บอกแล้วไอ้พวกที่ชักว่าวกองเต่าอ่ะไปงี้ก็ทงอ่ะ
แล้วมันชักว่าวก่อนขึ้นชกเลย
แล้วทำไมไม่ห้ามมันอ่ะ
ห้ามทำไมฉันชักให้มัน
สวัสดีครับเฮียครับมาสมัครเป็นนักมวยครับเฮีย
สมัครเป็นนักมวย
ครับ
จะไหวเหรอ
ผมว่าผมไหวครับ
ไม่กูเนี่ยจะไหวกับมึงเหรอ
เอาทำไมล่ะครับเฮีย
ไม่ใช่เจ้าของค่าย
ว่าแล้วไม่มีราศีเลยขี้ข้าชัด
เมื่อกี้ยังไหว้กูอยู่เลย
ไปสมัครกับมังได้ยังไง
ยังไม่รู้อดีตผมนี่เฮีย5 ครั้งบนผืนผ้าใบเฮียอย่าลืม
ชนะหมดเหรอ
ครั้งที่หนึ่งนี่แค่แพ้คะแนน
นอกนั้น
แพ้น็อกลวด
โอ้ย
สวัสดีครับเฮียอา
สมัครลี
ผมอยากเป็นนักมวยผมจะหาเงินไปช่วยแม่ครับ
ได้เป็นอะไร
ตอนแรกเป็นสิวครับมันเป็นบาดทะยักแล้วก็ลามไปเป็นมะเร็งครับตอนนี้
แม่มึงเป็นสิวฉี่เม็ด
เม็ดเดียวครับเฮีย
เม็ดเดียวทำตรวจใจนี่กูมีเป็น10 เม็ดกูยังเฉยเลย
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่าหัวแม่โป้งตีนเป็นสิวได้ด้วย
มึงเห็นไหมเล็บขบตรงเนี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจอไม้งำเดี๋ยวจะพาลือไปฝึกกับ อามึกมงสิกหามลงหลวม
ฮะหมีแพนด้าเนี่ยนะ
หมีแพนด้าครับหมีแพนด้าไว้ไม่ใช่นี่อามึกมงสิกหามลงหลวม
แต่ถ้าเกิดคุยกันเรื่องมวยแล้วก็ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าครูล้างมือแล้ว
ถ้าครูไม่รับผมผมจะคุกเข่าอย่างนี้แหละครับ นะครับ
รีบลุกเลยรีบลุกเลย
ครูรับผมแล้วใช่ไหมครับ
เข่ามึงทับตีนกู
โอ้ยเจ็บคังคังนี้คังนี้จิก แม่งเอ้ยยิงคิดกันยิงก้วม
เฮีย และไอ้พวกไอ้สุรพลมันไปไหนอะฉันไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้พวกเฮียนะไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
มันอาจจะเอานวมไปขายนะพอได้ตังค์แล้วมันก็ไปซื้อเหล้ากินกัน
กูไม่ไหวกับพวกมันแล้วนะเว้ยกูบอกให้ช่วยกันมาอยากไล่ใจไล่ใจหน่อยมึงก็ต้องรู้ว่าค่ายมวยเราจะอยู่ไล่อะมันต้องเข็ม
ค่ายมวยเราต้องเขียมต้องประหยัดนะเฮียเข้าใจไหม
ไม่ใช่เข็มแบบนั้นหมายถึงเข็มตามส้นเตียนกูเนี่ย
หาตั้งนานอยู่นี่เอง
โอ้ยโอ้ยเฮียค่อยๆดึงก็เลย
สองไปสองไปเข้าไปแดงเข้าไปลำน้ำแดงลำน้ำแดงลงมาลงมาเจ้าพญาไม่ยอมเจ้าพญาไม่ยอมราชนาวีนำมาประดุกมาชอบมาสวายลงซับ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 ไม่ยอม
เฮ้ยมึงพากอะไรวะ
เมื่อวานเพิ่งไปงานแข่งเรือมาครับ
งานเยอะจัดเลยนะเนี่ยให้คนอื่นเขาบ้างเขาจะกินข้างฝาบ้านกันอยู่แล้ว
หมัดเขามีไว้ต่อยและตีไว้เตะไว้ถีบตามตัว
ตอนสมัยพ่อครูเนี่ยเป็นแชมป์มวยนะต่อยคู่เอกเลยศึกอัศวินเผือก
ครับ
นี่โดยเฉพาะองค์นี้นะก่อนจะขึ้นชกนี่พ่อของครูนี่วนข้างขวาวนวนวนสามรอบปั๊บระฆังดังเป้งยกแรกนั่นแหละ
เป็นไง
พ่อของครูนี่โดนศอกเป้งมานี่
ไม่แตก
ตรงนี้หายไปแถบนึง กำไว้ให้แน่นเลยตอนพ่อของครูตายนะกำไว้แน่นเลย
อ้าว